วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
5 ปีนะคะนะคะยามาฮ่า5 ปี
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกันทั้งคัน 5 ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ VIP จาก Yamaha Pro Care ตลอด 5 ปี
รับประกันดีจัดคุ้มค่านานถึง5 ปี 5 ปียามาฮ่า
งั้นโอเค
5 ป
ยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
ี
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน 5 ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
นายภูดิตอินสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 จังหวัดพิจิตรพร้อมคณะทีมงานผู้ช่วยสสลงพื้นที่ให้กำลังใจเยี่ยมเยียนพี่น้องชุมชนต่างๆซึ่งได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ในพื้นที่ของอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรโดยนำถุงปั่นน้ำใจข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มและสเปรย์แอลกอฮอล์ไปมอบให้ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ผู้สูงอายุและผู้ที่ถูกกักตัวอยู่ที่บ้านทางนี้นายภูดิตอินสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 จังหวัดพิจิตรได้กล่าวว่าฝากขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ผู้นำชุมชนพี่น้องอสม.ทุกคนที่ได้ร่วมกันดูแลพี่น้องประชาชนและเฝ้าระวังป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอตะพานหินเป็นอย่างดีซึ่งต่างทำหน้าที่ด้วยความทุ่มเทและเสียสละสำหรับสถานการณ์โควิด -19 จังหวัดพิจิตรเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 14 ราย โดยในพื้นที่อำเภอตะพานหิน พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียงแค่ 1 ราย ส่วนยอดผู้ป่วยสะสมระลอกใหม่เดือนเมษายน 2564 ของจังหวัดพิจิตรรวมทั้งสิ้น 644 รายรักษาหายกลับบ้านแล้ว 166 ราย อยู่ในระหว่างการรักษา 474 ราย เสียชีวิต 4 ราย ตรวจหาเชื้อผู้สัมผัสทั้งหมด 23,361 ราย ไม่พบเชื้อ 22,351 ราย และรอผล 350 ราย